จอปองน้ำพอ
อันนี้
ลืมกิน
พาทีมงานสายบุญของ คลื่นดงแคนเนลิโดบ้านหนองตุกลุกครับโดยการนำของอาจารย์เสียงพลโกมา
สิ่งบ่ดี อย่าให้มีมาต้องสาธุสาธุสาธุ
มากราบ
อย่าพึ่งนะขอแล้ว
มา นี่นี่กำลังขอพรจากเจ้าแม่ยังก่อ
ศาลเจ้านางฝ้ายคำ
นางไฟคำบ่ ตำนานสั่งทอนะครับ ตำนานสั่งทอ
ยังไงตำนานผาแดงนั่ง
ตำนานพระเอ้ย <laughs> ตำนานผาแดงนางไอจุดบังไฟขึ้นมากับตกแถวนี้ จนว่าเป็นบ่อก็เลยเอิ่นว่าบ้านสร้างทอ เป็นตำนานเจ้าแม่เอ้ยเจ้าแม่ นางไฟคำตัวนี้ ลูกหลานมาขอพร เจ้าแม่ นางไฟคำเพิ่นเนาะ เออพุ่น ยกมือไหว้ขอพรเพิ่นหาเที่ยได้ตัวงามๆอืมพอได้มาต่อยอดทำบุญน้ำเพิ่นว่าซาน อืมนี่ อืมทอ นาน น้ำจาก ทอจากบ่ออันศักดิ์สิทธิ์
น้ำศักดิ์สิทธิ์
จากแม่นั่งฝ้ายคำนานนั่น บ่ต้องไปไกลครับ
จานอยู่นี่ใสๆแต่ว่าทั้งนอกคุณ
นะเออแปลกจัง
อยู่ในทอ
น้ำอยู่ในทอนี่ใส ปานน้ำศักดิ์สิทธิ์อรรถพี่น้องที่เคารพครับนะ แต่ว่าอยู่ในทอนี่กลับใสครับเป็นน้ำอันศักดิ์สิทธิ์พี่น้องมักจะมา เอาไป ลูบหัวลูบหยังเพื่อความอยู่ดีมีแห้งโอ้ปัตตัดตัว
อายุหันเด้อเดี๋ยวให้เขาบอกติดติดใจให้ผู้เฒ่าเนี่ย
ครับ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 นานนานนานโอ้งามคัก อามารถน้ำมนต์ยายหวีเอ้ย นี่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 เข้ามาเข้ามา เออพูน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  คักบ่บาน